ในระบบ Inventory Control เมนู ไอ ซี Data Entry ที่หน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมา การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมา เพื่อใช้สำหรับบันทึกจำนวนสินค้าและต้นทุนสินค้าคงเหลือ ที่ยกยอดมาจากงวดบัญชีก่อน หรือใช้บันทึกจำนวนสินค้าในกรณีที่เริ่มต้นใช้โปรแกรม My Account ครั้งแรกค่ะ มาดูวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมากันเลยค่ะ ที่หน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมานะคะ เริ่มจากเลขที่เอกสาร สามารถ running ได้เลยอัตโนมัตินะคะ โดยคลิกที่รูปคนวิ่ง จากนั้นวันที่เอกสาร สินค้าคงเหลือยกมา สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ ว่าเป็นวันณวันที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะ ระบุรหัสแผนก เพื่อทำการเรียกดูรายงานสินค้าแยกตามแต่ละแผนกค่ะ หากไม่ทำการระบุถือว่าทั้งหมดนะคะ จากนั้นทำการระบุผู้บันทึกนะคะ ในส่วนของมีผู้รับสินค้าก็สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะทำการเลือกรหัสสินค้าที่ต้องการเลือกมาคีย์สินค้าคงเหลือยกมาค่ะ ว่าสินค้าแต่ละตัวมียอดคงเหลือยกมาณวันที่นี้เท่าไหร่นะคะ ก็ทำการระบุหรือเลือกสินค้าเหล่านั้นขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นทำการระบุคลังและที่เก็บลงไปด้วยนะคะ ว่าสินค้าแต่ละตัวอยู่ในคลังและที่เก็บไหนนะคะ จากนั้นก็ทำการระบุจำนวนที่เหลือยกมาได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ทำการระบุต้นทุนสินค้าค่ะ หลังจากที่ทำการระบุรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ มาดูในส่วนของแท็บ Description แท็บ Description นี้นะคะจะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดในหมายเหตุนะคะ ซึ่งจะแสดงในแบบฟอร์มให้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะแสดงในแบบฟอร์มสินค้าคงเหลือยกมาค่ะ หากทำการระบุรายละเอียดของสินค้าคงเหลือยกมาเสร็จแล้วนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ ในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมานั้นนะคะ หลังจากที่ทำการบันทึกข้อมูลไปแล้ว ผลต่อสต็อกจะทำให้สต็อกสินค้าเพิ่มขึ้นนะคะ หรือมีสต็อกสินค้ายกมาเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ และโปรแกรมก็ยังมีแบบฟอร์มใบสินค้าคงเหลือยกมาให้ด้วยนะคะ สามารถตรวจสอบรายละเอียดที่บันทึกจากแบบฟอร์มได้นะคะ นอกจากนี้นะคะในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมา ยังมีผลในการเรียกดูรายงานสินค้าคงเหลือยกมาได้อีกด้วยค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมาค่ะ